ผมคิดว่านอกจากนี้สมมุติ ไอ้คณะรัฐประหารไอ้โจรคนนั้นมันจะจับผมให้มันจับไป ผมไม่ต้องเป็นผู้ว่าราชการก็ได้เพราะอย่าลืมว่าแม้ว่ามันจะปลดผมจากการเป็นผู้ว่ามันไม่อาจปลดวิโรจน์ ลักขณาอดิศรจากการเป็นประชาชนคนไทยได้ และถ้าไอ้โจรชั่วกลุ่มนั้นมันยังเหิมเกริมมันยังกระทำการอย่างนั้น ไม่ต้องห่วงฮะเพราะวิโรจน์ในฐานะประชาชนคนไทยจะเดินลงไปร่วมกับประชาชนในฐานะประชาชนคนหนึ่ง เพื่อต่อต้านมันครับและจะไม่ยอมให้มันทำการสำเร็จและจะให้การทำรัฐประหารครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย และรัฐประหารต้องไม่สำเร็จไอ้คนที่กระทำการมันต้องเป็นกบฏ และต้องโทษประหารชีวิตและประเทศนี้จะต้องไม่มีการทำรัฐประหารอีกต่อไปและอำนาจสูงสุดต้องเป็นอำนาจของประชาชน ผมพูดเรื่องนี้ผม
หยุดเวลาครับหยุดเวลาก่อนครับโอเคเราหยุดเวลาให้แก้ไขเรื่องระบบเสียงครับตอนนี้เวลาคุณยังเดินอยู่นะครับยังหยุดอยู่นะครับหยุดเวลาก่อนครับ โอเคนับเลขครับ
ครับ1 2 3 4 5 เวลาพูดถึงรัฐประหารมันทำไมฮะ
ครับ
มันมีอาถรรพ์อะไรกับประเทศนี้
นี่ มันก็เป็นเครื่องไฟฟ้า
ทำไมฮะ
มันเป็นปัญหาเรื่องเครื่องไฟฟ้านี่หยุดเวลาให้แล้ว
ครับ
โอเค นี่ในกรณีที่เครื่องไฟฟ้ามีปัญหา1 2 3 4
ผมขอต่อเนื่องนะ
1 2 3 4โอเคคุณมีอีก50วิครับเชิญครับ
คือในท้ายที่สุดครับผมคิดว่าการทำรัฐประหารทุกครั้งมันจะอ้างว่า ไม่อยากให้คนไทยแตกแยกทั้งที่ความแตกแยกมันสร้างขึ้นมาเองทั้งนั้น มันอ้างตัวเป็นคนดี แต่ผมอยากบอกคุณสกลธีและประชาชนทุกคนที่ฟังผมอยู่ว่า ดีชั่ว ไม่ต้องให้ใครอุปโลกขึ้นมา กลัวแต่คนที่อุปโลกตัวเองเป็นคนดีแล้วบอกประชาชนที่คิดต่างว่าเป็นคนชั่ว แล้วล้อมปราบประชาชน ผมหวังไว้แค่นี้ผมว่าเรา ช้ำกับคำว่าคนดีมาพอแล้ว และผมหวังว่า จะไม่มีรัฐประหารเกิดขึ้นและถ้ามีมันเจอวิโรจน์ ลักขณาอดิศรแน่
โอเค